เมื่อคืนนี้นะครับ นี่กระตุกมีดเท่ากับกระตุกธรรมดานะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาสวนยางคือเก่านะครับ มาเบิ่งวิธีกรีดยางให้มันเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าลดอาการเสียหายการบาดของหน้ายางลงได้นะครับซึ่งผมมีวิธีแนะนำพี่น้อง2วิธีนะครับ1ก็คือวิธี กระตุกมีดนะครับเอาสิ กระตุกเร็วหรือกระตุกช้านะครับแล้วก็2นะครับ การเดินนะครับเดินเร็วหรือเดินช้านะครับมันสิเฮ็ดให้เฮา ประหยัดเวลาลงนะครับ เขาเลือกเอา2อย่างนะครับวิธีที่แรกนะครับก็คือการกระตุกนะครับ นี่คือการกระตุกมีดของผมนะครับ ผมกรีดผมสิกระตุกมีดธรรมดานะครับบ่ได้เร่งนะครับ ผมอยากแนะนำพี่น้องว่าบ่ต้องเร่งนะครับในการกรีดยางนะครับบ่ต้องเร่งนะครับบ่ต้องเร่ง ในการกระตุกมีดนี่บ่ต้องเร่งนะครับ ให้เฮากระตุกธรรมดานะครับ กระตุกธรรมดานะครับ แต่ว่า ถ้าเฮากระตุกธรรมดาแล้วมันสิลดการเสียหายของหน้ายางลงได้บ่นะครับได้นะครับโอ้ฝนหลาดนะครับพี่น้องเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อเฮากรีดนะครับ กระตุกธรรมดานะครับอย่าไปกระตุกเร็วนะครับ แต่ว่าการเดินเร็วต่างหากนะครับสิเฮ็ดให้เฮา กรีดได้เร็วขึ้นนะครับ โอ้พี่น้องนะครับฝนหลาดเมื่อคืนนี้นะครับ นี่กระตุกมีดเท่ากับกระตุกธรรมดานะครับ กระตุกธรรมดานะครับอย่าไปกระตุกเร็วนะครับ มันสิเฮ็ดให้เฮา หน้ายางเฮาเกิด อาการเสียหายได้นะครับแต่ว่าการเดินเร็วนะครับ ตุกธรรมดา การกระตุกธรรมดาใส่เวลาบ่ต้องเร่งเร่านะครับในการกรีดนะครับใส่เวลา <coughs> สิ่งที่เฮา เคยกรีดบางเทื่อเฮากรีดเร็วกระตุกเร็วนะครับมันอาจเกิดการผิดพลาดได้นะครับฉะนั้นแล้ว การกระตุกมีด ลดความเร็วลงนะครับมันสิซอยลด การเสียหายของหน้ายางลงได้นะครับ แต่ว่าการเดินนะครับ วิธีการเดินให้พี่น้องเดินเร็วนะครับ ก้าวขานะครับ สมมุติว่าเฮากรีดแล้วปั๊บนะครับ เฮาเคลียร์แล้วปั๊บจั่งซี้นะครับ เร็วเลยนะครับ การเดิน เดินเร็วเลยนะครับ กระตุกมีดนะครับ ก็กระตุกธรรมดา อย่าไปกระตุกเร็วนะครับ แต่ว่าการเดินเวลาพี่น้องสิออกนะครับ เดินเร็วๆเลย ก้าวเร็วๆปั๊บมานะครับ ตั้งหลักได้ กรีด กรีดก็กรีดธรรมดานี่แหละ อย่าไปกรีดเร็วนะครับ นี่ พอออกจากต้นยางก้าวปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับ ก้าวปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับ ให้มัน สมมุติว่ายาง 3 เมตรก็ก้าวสามก้าวไปเลยนะครับ พี่น้องครับ ให้ถึงต้นยางเลยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บมาเลย พอมาฮอดก็กระตุกธรรมดาเฮานี่ละ เพื่อลดความเสียหายของการกรีดมีดบาดหน้ายางเมื่อออกจากต้นยางมาเลยนะครับ ต้นนี้ครับ มีอาการเสียหายท้องหน้าปั๊บมา เดินมาเลย นี่นะครับ แนะนำว่ากรีดธรรมดา กระตุกมือธรรมดานะครับ อย่าเร่ง อย่าไปเร่งการกระตุกมือในการกรีดนะครับ แต่ให้เราเดินออกจากต้นยางให้เร็วที่สุดไปถึงต้นยางต้นต่อไปนะครับ มันจะช่วยให้การบาดของหน้ายางลดลงได้นะครับ เพราะเราไม่กรีดหรือกระตุกมือเร็วเกินไปนะครับ กรีดธรรมดานี่ละนะครับ พี่น้อง แต่ว่าพอออกจากต้นยางนะครับ พอออกจากต้นยางปั๊บ เร็วเลยนะครับ เร็วเลย จวดมาโลด นี่พอมาฮอดกะตั้งหลักได้ เฮาก็กรีดธรรมดานี่ละ โอ้ นะครับ ฝนหลาด ฝากพี่น้องไว้นะครับ ข้อแรกนะครับ กรีดกระตุกธรรมดา แต่ว่าให้เดินเร็วนะครับ กระตุกธรรมดาคือกระตุกอย่าเร็วเกินไปนะครับ ให้อยู่กลางๆนะครับ ถ้าเร็วเกินไปนะครับ ความผิดพลาดมันย่อมสิเกิดขึ้นนะครับ ความรีบเร่งรีบร้อนนะครับ มันสิเกิดขึ้น มีดกรีดยางมันสิไปเจาะเข้า ต้นยางนะครับ แก่นไม้นะครับฉะนั้นแล้วก็ กระตุกธรรมดา แต่ว่าการเดินให้เร็วเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ เคลียร์พื้นที่เตะ เคลียร์งา กิ่งยางกิ่งหยางออกจาก ตรงทางที่เฮาสิย่างให้ดีๆนะครับ เพื่อลด เฮาสิบ่ได้สะดุด เพื่อลด การหกล้มได้นะครับแล้วเคลียร์พื้นที่ให้ดีนะครับ เดินให้เร็วนะครับ กรีดให้ธรรมดากระตุกมือให้ธรรมดานะครับ กลางๆอย่าไปเร่ง รีบเร่งนะครับ โอ้ยเว้าผิด สวัสดีพี่น้องแค่นี้ครับ สวัสดีครับ